ออกกำลังกายง่ายนิดเดียวในครั้งนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องออกไปไหนค่ะ แค่ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาจากที่นอนเราก็สามารถฟิตหุ่นกันได้เลยนะคะ ครั้งนี้กิ๊กมี 5 ท่าออกกำลังกายสุดง่ายที่สามารถลดได้ทั้งหน้าท้องนะคะ รอบเอว แล้วก็ต้นขาอีกด้วยมาค่ะ มาเริ่มพร้อมกันเลยสำหรับท่าแรกนะคะ Single Leg Raise ค่ะ นอนลงไปเลย นอนบนหมอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะนอนราบไปเลยก็ได้แบบนี้ แล้วก็ยกขาขึ้นมาทีละข้างค่ะ ข้างละ 20 ครั้ง แบบนี้ค่ะ นับไปเลย 1 2 แบบนี้นะคะ สังเกตไหมว่าเวลาเราทำนะคะ จะเกร็งในส่วนของทั้งขาแล้วก็หน้าท้องล่างด้วยนะคะ ได้ 2 ส่วนเลยเนาะคุ้มมากเลย น่าจะ 10 แล้วมั้งเนี่ย 11 นะคะ 12 13 14 15 16 17 18 19 20ข้างนี้บ้างค่ะให้เห็นด้านข้างจะได้ชัดๆนะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็เกรงไว้นะคะ ไม่ใช่ลงมาปุ๊บแล้วลงที่นอนเลยนะ เกรงไว้ด้วยนะคะ ยิ่งเกรงยิ่งโดนเนาะมา 2 แล้วค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ถ้าใครยังไม่เคยเริ่มต้นออกกำลังกายอาจจะมองว่าเอ้ยทำครั้งแรกมันก็ดูเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ง่ายนะกว่าจะยกขาขึ้นลงได้แบบนี้นะคะ ไม่เป็นไร ขอให้ค่อยๆทำจุดเริ่มต้นคือสิ่งสำคัญมากนะคะพอเราเริ่มทำแล้วทำได้เราจะหนึ่งเลยมั่นใจในตัวเองว่าเอ้ยฉันทำได้นะคะ กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงแล้วก็แน่นอนโบนัสของเรานั่นก็คือหุ่นที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาเล่นหน้าท้องกันบ้างดีกว่า หน้าท้องส่วนบนนะคะ กับท่า crunch ค่ะ หลายคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะนอนลงมาเลยเอามือแตะไว้ที่ท้ายทอยค่ะ เกร็งหน้าท้องขึ้นมา เกร็งหน้าท้องนะคะ ถ้าเกร็งคอนี่ปวดคอเนาะ เกร็งหน้าท้องขึ้นมาค่ะ มานับ 1 ลงค่ะ 2 ตอนขึ้นมาหายใจออกนะคะ 3 นอนลงมาหายใจเข้าไป 4 5 ค่อยๆทำค่ะ 6 7 8 9 10 ขออีก 10 ค่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะท่าที่ 3 แล้วค่ะ Flutter Kick ท่านี้เนี่ยโดนทั้งขาด้วยแล้วก็หน้าท้องล่างด้วยคุ้มมากค่ะ มาอีกทำด้านข้างให้ดูดีกว่าเนาะนอนลงมาเลยค่ะ ยกขาขึ้นมาสองข้าง เกร็งขึ้นมา เกร็งตรงนี้ขึ้นมานะคะหน้าท้องเนาะ เอามือรองไว้ที่ใต้คอก็ได้จะได้ไม่ปวดคอนะคะแล้วก็ยกขาแบบนี้สลับไปมาเลย ไปมาไปมาแบบนี้รู้สึกไหมคะหน้าท้องล่างโดนมากนะคะ ขาด้วยอ่ะ สัก30ค่ะตีไปมาเลย เท่าไหร่แล้ว5 6 7 8 9 10ซ้ายขวานับ1เนอะ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้โห เก่งมากค่ะเป็นยังไง ตึงท้องเลยนะคะ ใจนี่เต้นตึกตักเหมือนกันนะดูง่ายๆเนอะแต่เราบอกเลยว่าโดนมากแล้วดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปมาเล่นเอวข้างกันบ้างดีกว่าค่ะกับท่า Russian Twist นะคะ อ่ะกิ๊กมี2 step ให้เลือกนะคะสำหรับ beginner คนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายก็ยังไม่ต้องยกขาลอยขึ้นมา เอาขาเนี่ยวางไว้เลยนะคะทั้งสองข้าง แล้วก็บิดเอวไปมา แบบนี้เอนหลังลงมาประมาณนี้ นะคะ จะได้รู้สึกว่ามันแบบโดนเอวข้างเนาะแล้วก็เอวหน้าด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่ออกกำลังกายมาแล้วระยะหนึ่ง หน้าท้องมีความแข็งแรงแล้วก็ยกขาลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จะยากขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงเนาะ แบบนี้นะคะ บิดไปมาสัก20ก็ได้อ่ะมาทำพร้อมกันนะคะอ่ะเอาขาลงไปก่อนมาค่ะ อันนี้สำหรับ beginner ก่อนเนาะคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายนะคะไปค่ะพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 เยี่ยมมากค่ะพักนิดนึงทีนี้ต่อไปคนที่ออกกำลังกายมาระยะหนึ่งแล้วนะคะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะยกขาขึ้นมาลอยสองข้างเลยค่ะมา ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะมา ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อู้เยี่ยมมากค่ะเป็นไง ตึงหน้าท้องมากเลยนะคะแล้วก็รอบเอวเนาะ ต่อไปค่ะเอามา ทั้งขาแล้วก็หน้าท้องแบบ double กันไปเลยนะคะกับท่า kick crunch นะคะเรา crunch ไปแล้วเนาะทีเนี้ยเราจะ crunch แล้วเราก็จะเตะไปข้างหน้าด้วยค่ะเดี๋ยวกิ๊กทำให้ดูก่อนนะ แบบนี้ค่ะ ดูเหมือนง่ายดูเหมือนง่าย ลองทำดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยหน้าท้องแบบเต็มๆเลยนะคะขาด้วย 2 in 1 คุ้มมาก พร้อมกันสัก20ถ้าเกิดว่าท่านี้ใครลองทำแล้วมันหงายท้องนะคะมันดูแบบเอ้ยยังไม่ไหวช่วงแรกไม่เป็นไรทำท่าอื่นๆก่อนที่แนะนำไปตั้งแต่1 ถึง 4เนาะสลับวนไปแต่ถ้าเกิดว่าใครลองทำแล้วทำได้ค่อยๆฝึกทำแล้วมาทำพร้อมกันเลยสำหรับท่า kick crunch ค่ะ มาเอายืดแขนก่อน ตอนเตะออกก็หายใจออกนะคะตอนดึงขาเข้ามาก็หายใจเข้าเนาะหายใจเข้าออกตลอดนะคะในขณะที่ออกกำลังกายนะ จะได้ทำให้เราไม่รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายเนาะพอเวลาเราหายใจเข้าออกลึกๆแบบ สูดเต็มปอดอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราได้รับออกซิเจนเต็มที่เนาะไม่ขาดออกซิเจนจะได้ไม่เหนื่อยง่ายนะคะจะได้ออกกำลังกายได้อย่างสนุกด้วยแล้วก็ต่อเนื่องเนาะมาค่ะชวนคุยที่จริงก็คือพักเหนื่อยด้วย <laughs> พร้อมค่ะมา1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้ยเก่งมากทุกคน ตึงท้องมากเลยนะคะเนี่ยตื่นมานะคะทำแบบนี้เนี่ยก่อนไปทำงานก่อนไปเรียนนะคะนี่ก็ได้เหงื่อแล้วนะนี่เหงื่อกิ๊กซึมแล้วนะคะมาแถมให้อีกสักท่าหนึ่งค่ะยืดเนาะยืดหน้าท้องเวลาเล่นหน้าท้องมากมันจะปวดหลังเนาะยืดหน้าท้องกันหน่อยค่ะนอนคว่ำมาแล้วก็ดันอกขึ้นมาค่ะ ทำท่างูนะคะโยคะท่างู ยืดหลังนะคะจะได้สบายตัวเนาะ ถ้ามีเวลาเนาะก็ทำสักเช้ารอบนึงเย็นรอบนึงก่อนอาบน้ำนอนก็ได้นะคะแต่ถ้าเวลาน้อยเนี่ย ท่าละ20 30นะคะ50ทำเลยค่ะยิ่งทำยิ่งกระชับยิ่งโดนแน่นอนค่ะอีกเรื่องหนึ่งสุขภาพแข็งแรงกิ๊กมองว่าสุขภาพนะคะตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือสำคัญมากๆไม่ว่าจะรูปร่างแบบไหนล่ะจะอ้วนจะผอมจะอะไรก็ตามแต่ขอให้สุขภาพดีไว้ก่อนนะคะ และแน่นอนพอเราออกกำลังกายอ่ะ มันแข็งแรงเนาะนอกจากแข็งแรงแล้วเนี่ยรูปร่างมันจะดูกระชับขึ้นนี่แหละคือโบนัสของเรานะคะ อึ๊บมาขออีกรอบค่ะดันขึ้นมา เป็นยังไงสนุกไหมคะ ถ้าอยากให้กิ๊กทำคลิปแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ขอดันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะพักแล้วเหมือนกันอาบน้ำนะคะเหงื่อมาแล้ว โอ้หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ สูดให้เต็มปอดแล้วก็หายใจออกอาจจะไม่ต้องแบบแรงมากนะอันนี้ก็คือแล้วแต่ความเหนื่อยของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะเนาะบางคนอาจจะเหนื่อยมากก็หายใจแรงๆบางคนอาจจะเหนื่อยไม่มากก็หายใจปกติแต่ขอให้แบบหายใจเข้าออกสูดให้เต็มปอดได้เต็มที่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคนเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเย้ แล้วเจอกันใหม่กับการออกกำลังกายง่ายๆสนุกแล้วว่าสดใสไปด้วยกันนะคะในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย